เปแอสเชจ้องฉกโควิล หงผีลุมคว้าเกฮี ซิลวาหวังลบคำสาปเวมบลีย์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับมาเช้านี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก็ก่อนจะไปเริ่มผมทำเป็นตอนๆไว้ให้ข้างล่างนะสามารถกดที่ description ล่างได้เลยสามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจหรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่ดูแล้วถูกใจนะครับผมหรือดูแล้วเพิ่งมาดูครั้งแรกดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe กันฝากกด Subscribe กันด้วยพา Bordinmee ไปหมื่น sub หน่อยอยู่ในมือทุกคนแล้วฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะ ก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยเหมือนเดิมนะครับผมกับอันนี้นะครับ A Ray of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะ วันนี้เอาจริงๆวันนี้ข่าวเยอะมากนะขอไปเริ่มกันที่ข่าวของคนนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็จริงๆรายงานมาให้ฟังทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะก็คนนี้นะครับผมแซมจีเวลนะอันนี้เนี่ยเป็น Head of นะเขาใช้คำว่าเป็น Head of Recruitment นะครับผมของ Brighton นะครับผมที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่าโอ้โหในรอบ 16-17 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเชลซีนี่จีบมาตลอดนะครับผมแล้วก็ในท้ายที่สุดเนี่ยก็เหมือนจะมาลงเอยกันแล้วนะเป็นรายงานนะครับผมจากเดวิดออนสตีนก่อนนะบอกว่า Brighton นะครับผม Head of Recruitment นะแซมจีเวลเตรียมที่จะเข้ามารับงานนะครับผมกับเชลซีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดวิดออนสตีนเนี่ยบอกว่ายังไงเขาบอกว่า แซมจีเวลเนี่ยหัวหน้าฝ่ายสรรหาหรือ Head of Recruitment ของ Brighton เนี่ยได้รับข้อเสนอเพื่อจะย้ายไปที่เชลซีแล้วนะครับผมจีเวลเนี่ยได้ออกจากไบรตันและตอนนี้เนี่ยคาดว่าจะเริ่มงานในบทบาทระหว่างประเทศนะในธุรกิจ เขาเรียกนะ multi club นะครับผมของเจ้าของเชลซีในช่วงเดือนพฤศจิกาที่จะถึงนะครับผมแล้วก็ลอเรนซ์จวตพอลวินเซลลี่เนี่ยยังคงจะสร้างทีมที่ขึ้นตรงกับเขาต่อไปด้วยนะครับผมก็คือเหมือนคนเนี้ยแซมจีเวลมาก็จะมา report นะครับผมกับพอลวินเซลลี่แล้วก็ลอเรนซ์จวตอีกทีหนึ่งนะพอข่าวจาก แอตติก UK มาเนี่ยก็ฝั่งของไบรตันเนี่ยก็ประกาศเลยนะครับผมบอกว่าแซมจีเวลนะกำลังจะออกจากทีมนะครับผมและตอนนี้เนี่ยใช้เป็นแบบใช้การลาเป็นแบบ gardening leave อยู่นะครับผม gardening leave เป็นยังไงเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะเอาเล่าสั้นๆก็คือเหมือนแบบว่าเป็นการไม่ว่าจะออกเองหรือว่าจะขอหรือว่าโดนไล่ออกอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็สโมสรเนี่ยก็จะจ่ายเงินชดเชยให้อีกประมาณ 1-2-3 เดือนเนาะประมาณนั้นนะครับผมเพื่อไม่ให้มันอยู่ครบสัญญาแล้วก็ให้เหมือนแบบว่าให้ พนักงานคนนั้นใช้คำว่าให้พนักงานคนนั้นเนี่ยอยู่กับทีมต่อแบบอยู่กับทีมต่อจนครบสัญญาเนาะแล้วก็ในช่วงที่ยัง gardening leave อยู่เนี่ยก็ไม่ให้ไปรับงานที่ในรูปแบบเดียวกันหรือในของคู่แข่งอะไรประมาณอย่างนี้นะก็อยู่ในช่วงนี้แหละก็รอประกาศนะอย่างที่เดวิดออนสตีนบอกว่ารอประกาศอย่างเป็นทางการก็น่าจะเป็นช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ย กับแซมจีเวลคนนี้เนี่ยถ้านับนักเตะแล้วก็ทีมงานอะไรต่างๆเนี่ยบุคลากรอะไรต่างๆเนี่ยจากไบรตันเนี่ยเชลซีเนี่ยถ้าได้แซมจีเวลมาจะเป็นฟังดีๆจะเป็นคนที่ 11 นะคนที่ 11 จากไบรตันที่เราดึงมาร่วมทีมนะครับผมก็มีทั้งเกรแฮมพอตเตอร์บิลลี่รีสนะครับผมยอนแฮมเบิร์กนะบูโนซาลตอร์เบนโรเบิร์ตนะครับผมที่ตอนนี้ก็เป็นโค้ชผู้รักษาประตูอยู่นะแล้วก็คายแมคคาเลนะครับผมแล้วก็พอลวินเซลลี่นะเนี่ยจะมีนักเตะอีกอย่างโรเบิร์ตซันเชสมาร์คุคูเรย่าแล้วก็มาเซกาเซโดนะครับผมก่อนนั้นใน10 คนรวมแล้วแซมจีเวลเนี่ยจะเป็นคนที่ 11 ด้วยนะโอ้โห มึงไปรักอะไรเขาขนาดนั้นแบบโอ้โหมึงดึงอะไรเขามาเยอะขนาดนั้นนะครับผมก็ รอดูแล้วกันอย่างที่บอกนะครับผมว่าถ้าแซมจีเวลมาแล้วจะช่วยเรื่อง scout ได้มากแค่ไหนอย่างที่เคยบอกนะเขาเป็นคนดึงมอเสสไกเซโดมาร่วมทีมนะครับผมแล้วก็จะมีตัวอย่างเอนซิโซอีกอะไรประมาณอย่างนั้นนะก็รอดูแล้วกันว่าถ้ามาแล้วจะมีตัวเด็ดๆให้เชลซีมาใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผม โอเคเมื่อกี้เนี่ยบอกไปแล้วโอ้โหทำไมมึงรักไบรตันอะไรขนาดนั้นวะทีนี้เนี่ยเป็นรายงานนะครับผมจากเจคอบไซเบอร์ของการ์เดียนนะบอกว่าเชลซีเนี่ยได้โฟกัสไปที่การซื้อนักเตะอายุน้อยในช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมา 12 เดือนที่ผ่านมานะครับผมและถึงแม้ว่าผลการแข่งขันเนี่ยจะยังไม่สม่ำเสมอนะแต่สโมสรเนี่ยเชื่อว่าแท็กติกนี้นะ strategy นี้นะของพอลวินเซลลี่แล้วก็ลอเรนซ์จวตเนี่ยจะทำให้เกิดผลได้ในระยะยาวนะครับผมโอ้ยมึงคิดเองปะเนี่ย เขาบอกว่าความทะเยอทะยานหลักของเชลซีเลยเนี่ยคือการ scout นักเตะที่เต็มไปด้วยศักยภาพนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลมากขึ้นนะแล้วก็ ฝ่ายของนักวิเคราะห์ฝ่ายสนับสนุนวิเคราะห์เนี่ยก็ทำงานตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมเขาบอกว่าไม่แปลกใจเลยที่เชลซีเนี่ยจะมองไปที่โมเดลธุรกิจของไบรตันนะไบรตันมาอีกแล้วไอเวนเขาบอกว่าเนื่องจากพวกเขาเนี่ยได้พยายามอย่างหนักซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับผมในการที่จะหานักเตะด้วยความฉลาดได้เขาเลยนะด้วยความใช้อย่างชาญฉลาดหานักเตะมาได้อย่างชาญฉลาดนะครับผมก็หมายถึงว่าก็ตาดีประมาณนี้ใช้คำว่าตาดีแล้วก็ดึงนักเตะที่มีความสามารถมาแล้วก็มาใช้แล้วก็หวังว่าจะเป็นโมเดลธุรกิจเพื่อจะขายในอนาคตหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะแต่ถ้าอย่างเงี้ย คำถามเดียวเลยมึงไม่ไปซื้อไบรตันจบไปเลยเนี่ยจบไปเลยเนาะประมาณนั้นแปลกดีเหมือนกันแปลกดีเหมือนกันโอ้โหแบบมันชัดเจนมากนะอารมณ์เหมือนแบบว่าถ้ามึงรักเขาทำไมมึงไม่ไปอยู่กับเขา feel นั้นอะไรประมาณอย่างนั้นนะก็ รอดูแล้วกันอย่างที่บอกไปแล้วนะครับผมว่า อีกสักพักหนึ่งถ้า strategy นี้นะถ้า tactic นี้ในการวางโครงสร้างของทีมนะของทั้ง 2 ผู้บริหารนะอย่างลอเรนซ์ สจวตแล้วก็พอลวินเซลลี่เนี่ยมันไม่ work ขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคตก็ได้เหมือนกันนะอยู่ดีๆที่เหมือนแบบอย่างของบาเยิร์นน่ะที่ประธานบอร์ดบริหารมองโอ้โหมองอยู่ดีแบบโอลิเวอร์คานซาลิฮามิซิตหรืออะไรประมาณนี้แบบไม่ work ก็อาจจะเปลี่ยนทั้งแผงของบอร์ดบริหารไปเลยก็ได้นะอ้าวก็รอดูต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับอนาคตในการพาทีมไปข้างหน้านะของ2ผู้บริหารคนนี้นะครับผม โอเคเอาข่าวหนักๆผ่านไปนะทีนี้ไปพูดถึงข่าวของนักเตะหน่อยแล้วกันนะอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากเบนเจคอบส์นะครับผมมีการพูดถึงว่า PSG เนี่ยอาจจะมีการจ้องจะฉกรีวายโควิลอยู่ด้วยเหมือนกันนะเบนเจคอบบอกว่ายังไงบอกว่า PSG นะครับผมมีความสนใจที่เซ็นสัญญากับรีวายโควิลนะและตอนนี้เนี่ยก็มีลิเวอร์พูลที่จับตาดูเซนเตอร์ฮาล์ฟคนนี้อยู่ด้วยเหมือนกันนะเขาบอกว่า จุดยืนของเชลซีในการขายเด็กปั้นจากอะคาเดมี่นะครับผมของฮอปแฮมคนนี้เนี่ย เขาบอกว่าจุดยืนก็คือปฏิเสธทันควัน <laughs> เขาบอกว่ามีข้อเสนออะไรเข้ามาเนี่ยพร้อมปฏิเสธทุกข้อเสนอที่เข้ามานะครับผมสำหรับโควิลเนี่ยก็ยังไม่มีความตั้งใจที่จะออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์เช่นกันนะครับผมยังไงก็ตาม PSG เนี่ยพร้อมที่จะเล่นเกมยาวเขาใช้คำนี้นะแล้วก็รอดูว่าเดี๋ยวในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับเชลซีหรือเปล่านะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าโควิลเนี่ยตอนนี้อยู่ในสัญญาระยะยาวนะที่จะหมดลงในปี 2029 นะครับผมและสโมสรเนี่ยก็มีตัวเลือกนะครับผมในการที่จะขยายสัญญาไปอีก 1 ปีนะรวมเป็น 2030 ไอชิบหายยาวมากแล้วเขาบอกว่าสำหรับแข้งวัย 20 ปีคนนี้นะครับผมก็ตอนนี้ลงเล่นไปทั้งหมดในพรีเมียร์ลีกนะ 22 นัดนะครับผมแล้วก็ เล่นในฐานะแบ็กซ้ายซะเยอะด้วยก็อย่างที่บอกนะ พอมันเป็นแบบนี้เนี่ย พอมันเล่นแบ็กซ้ายเลยมันก็เลยอาจจะเป็นข่าวแหละมันแบบเอ้ยโหเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ถนัดหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ก็เลยอาจจะทำให้มีข่าวกับทีมอื่นถ้าสมมติว่าถูกจับมาเล่นในตำแหน่งแบบเซนเตอร์ฮาล์ฟแบบตำแหน่งที่ถนัดอะไรประมาณนี้มันก็น่าจะตัดปัญหาตรงนี้ไปได้นะก็อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะมีข่าวอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่อย่างที่บอกนะโอ้โหเอาจริงๆถ้าจะขายโควิลด้วยสัญญาขนาดนี้เนี่ย เผลอๆแม่งขายเป็นร้อยนะ100 กว่าล้านนะเกือบ200ด้วยซ้ำอาจจะโขกไปได้ขนาดนั้นเลยนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันแต่คิดว่าไม่น่าจะขายน่าจะเป็นอนาคตของทีมต่อไปสำหรับรีวายโควิลนะครับ โอเคอ้าวก่อนจะไปที่ 4 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปเมื่อกี้บอกว่าโอ้โหรีวายโควิลน่าจะมีอนาคตกับทีมใช่ไหมแต่คนนี้นะครับผมรายงานจากไซมอนจอห์นสันของ Attic UK นะครับผมบอกว่ามาลองซาเนี่ยไม่มีพื้นที่ในตำแหน่งในชุดใหญ่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะเขาบอกว่าแหล่งข่าวนี่บอกว่าเชลซีเนี่ยบอกว่าซาเนี่ยได้ระบุนะครับผมว่า ตอนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ต่อไปแล้วนะเพราะว่าในล็อกเกอร์ของทีมชุดใหญ่เนี่ยก็ไม่มีล็อกเกอร์ของซาแล้วเรียบร้อยนะตอนนี้เนี่ยเขาถูกย้ายไปอยู่ที่ล็อกเกอร์ของเขาเนี่ยถูกย้ายไปอยู่ที่อะคาเดมี่ของสโมสรนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ฝึกซ้อมกับทีมชุด U21 ทุกวันเลยนะครับผมก็ รอขายนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันถึงแบบโอ้โหหมดอนาคตกันได้ขนาดนี้เนาะก็เดี๋ยวรอดูว่าซัมเมอร์จะถ่ายเขาออกไปได้หรือเปล่านะสำหรับมาลองซาคนนี้นะครับผมค่าเหนื่อยถ้าจำไม่ผิดก็คือประมาณ 150,000 ปอนด์นะก็ ซื้อกันมาไม่ได้ใช้เลยกับนักเตะอะคาเดมี่ 150,000 ปอนด์คือเหี้ยมากนะ <laughs> เอาก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสุดท้ายจะไปอยู่ที่ไหนนะสำหรับมาลองซานะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงอดีตนักเตะหน่อยนะครับผมอย่างมาร์คเคฮีนะอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากแมตต์ลอนะครับผมก็อย่างที่บอกนะก็ต้องเสียตังค์เข้าไปนะครับผมมีการพูดถึงนะว่าแบบ เชลซีนะครับผมตอนนี้ก็มีแววว่าจะดึงเคอีกลับมาหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะใช่นะน่าจะเป็นการสู้กันระหว่างสอง แดงเดือดนะคู่แดงเดือดนะครับผมอย่างลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูซะมากกว่านะแล้วก็มีการบอกว่าแมนยูก็สนใจไมเคิลโอลิเซ่ด้วยเหมือนกันทีนี้แมตต์ลอบอกว่ายังไงบอกว่าเชลซีเนี่ย ไม่มีออปชั่นซื้อกับมาร์เคฮีของคริสตัลพาเลซนะครับผมแต่มีส่วนแบ่งจากการขายนะแล้วก็มีออปชั่นที่สามารถยื่นซื้อนะครับผมต่อแบบข้อเสนอที่มากที่สุดมาได้ในกรณีที่ว่าสมมติอย่างเช่นแมนยูหรือว่าลิเวอร์พูลอะไรประมาณนี้ยื่นซื้อมา70ล้านเขาก็จะมาถามเชลซีว่าเอาไหม70ล้านประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ในเชลซีเนี่ยน่าจะมองหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่นะครับผมที่จะมาแทนเตียโกซิลบานะเนื่องจากสัญญาจะหมดลงหลังจากจบฤดูกาลนี้แล้วก็บอกว่าเชลซีเนี่ยไม่น่าจะเข้ามาเกี่ยวอะไรกับดีลนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นศึกของลิเวอร์พูลกับแมนยูที่มองไว้ตรงนี้มากกว่ารอดูแล้วกันว่าซัมเมอร์จะเกิดอะไรขึ้นกับมาเคฮีนะครับผมก็ เอาจริงๆนะผมว่า ถ้าจริงๆนะถ้าสมมติว่าเราไม่ปล่อยเคฮีออกไปก่อนหน้านี้เนี่ย ผมว่าเราน่าจะได้ใช้เขาได้นานกว่านี้ได้นานกว่านี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ รอดูแล้วกันรอดูแล้วกันเดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันนะอย่างที่บอกไม่มีออปชั่นซื้อกลับแต่ถ้าสมมติว่า มีคนไหนเนี่ยที่แบบซื้อแล้วแบบเอ้ยแพงที่สุดแล้วตัวคริสตัลพาเลซเตรียมที่จะขายเนี่ยเขาจะมาถามเราก่อนว่าอยากได้หรือเปล่านะอยากได้หรือเปล่านะครับผมประมาณนั้นก็รอติดตามกันแล้วกันเพราะช่วงนี้ข่าวแบ็คข่าวของเซนเตอร์แบ็กน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันรอติดตามมันต่อไปแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ที่บอกใช่ไหมว่าเอ้ยจะแบบเอ้ยจะเป็นมาร์เคฮีหรือเปล่าที่มาแทนเตียโกซิลบาทีนี้ไปพูดถึงพี่ใหญ่เตียโกซิลบาหน่อยแล้วกันนะครับผมก็อันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากแมตต์ลอเหมือนกันนะแมตต์ลอเหมือนกันนะครับผมก็มีการพูดถึงนะคำสาปของเตียโกซิลบานะ ในเกมที่ ลงนัดชิงทุกครั้งของเวมบลีย์นะครับผมจริงๆเนี่ยคนที่ประสบปัญหาเนี่ยก็ก่อนหน้านี้เตียโกซิลบาเนี่ยจริงๆก็จะมีแบบ เมสันเมาท์อีกคนนึงใช่ไหมที่ลงนัดชิงเวมบลีย์แล้วไม่ได้แชมป์เลยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากแมตต์ลอนะบอกว่า ซิลบาเนี่ยกำลังเผชิญปัญหานะครับผมในการอย่างยากลำบากเลยนะในการที่จะลงนัดชิงนะครับผมกับลิเวอร์พูลในนัดคาราบาวครับในวันอาทิตย์นี้นะครับผมเขาบอกว่าซิลบาเนี่ยได้รับการประเมินแล้วว่าไม่น่าจะได้เป็นตัวจริงนะอย่างมากที่สุดเนี่ยน่าจะได้เป็นแค่ตัวสำรองนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายเลยนะครับผมที่จะลบคำสาปของตัวเองที่เวมบลีย์ในฐานะนักเตะของเชลซีนะจนก่อนที่จะแบบถึงนัดเขาเรียกนัดชิงที่จะมี FA เขาเรียกนะ ถ้าคาราบาวครับเนี่ย ได้แชมป์อาจจะเป็นการลบคำสาปแต่ถ้าสมมุติว่า FA ครับเนี่ยเราไปได้เรื่อยๆจนถึงนัดชิงเนี่ยก็จะมีโอกาสนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับผมในฤดูกาลนี้นะเขาบอกว่าสัญญาของเตียโกซิลบาเนี่ยจะจบลงในฤดูกาลนี้แล้วก็คิดว่าเชลซีเนี่ยจะไม่ต่อสัญญาใหม่ด้วยนะก็เดี๋ยวรอดูแหละ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่า อนาคตจะเป็นยังไงอนาคตจะเป็นยังไงนะจะได้แชมป์กับเชลซีหรือเปล่าโอ้โหภาพนี้มันก็เจ็บช้ำเหมือนกันนะเอาก็เดี๋ยวรอ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็มีสั้นๆนะสั้นๆอีกอันนึงนะครับผมกับ เรื่องของว่าถ้าสมมุติว่าเชลซีได้แชมป์นะเขาบอกว่าคาราบาวครับเนี่ยเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยจะได้ส่วนแบ่งเนี่ยจะประมาณนักเตะของเชลซีได้ส่วนแบ่งประมาณ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เอ้ย 500,000 ปอนด์นะครับผมแล้วก็แบ่งไปต่อคนเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 20,000 ปอนด์เท่านั้นเองนะครับผมซึ่งถ้าเทียบกับทีมอื่นเนี่ยจะได้ส่วนแบ่งเยอะกว่านี้อย่างแมนยูอะไรประมาณนี้อาจจะได้อยู่ประมาณ 65,000 ปอนด์ต่อคนเลยด้วยซ้ำนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่านัดชิงวันอาทิตย์นี้สุดสัปดาห์นี้ผลออกมาจะเป็นไงเตียโกซิลบาจะ เขาเรียกนะจะลบคำสาปตัวเองได้หรือเปล่าก็เอาใจช่วยพี่ใหญ่เตียโกซิลบาหน่อยแล้วกันนะครับผมประมาณนี้นะก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยกับ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วนั่นนะครับผมก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมคิดเห็นยังไงนะอ้าวเปเชจ้องโชโควิลคิดว่ายังไงคิดว่าจะได้หรือเปล่าผมมันยังไงก็ไม่ได้อะยกเว้นว่าแบบ ไม่รู้นะสมมติว่ายื่นมา200กว่าล้านอะไรประมาณนี้อาจจะมีทะลึ่งแต่สุดท้ายผมว่าน่าจะปัดทันควันอย่างที่บอกไปนะแล้วก็ไปดูแล้วกันว่าไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือว่าจะเป็นแมนยูจะได้เคฮีไปนะครับผมจะเป็นทีมอื่นก็รอติดตามกันแล้วก็มาหวังให้พี่ใหญ่เตียโกซิลวาช่วยลบคำสาปที่เวมบลีย์กันหน่อยแล้วกันนะครับผมคิดเห็นยังไงกับคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมเราอ่านคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย